โอเคครับก็สระเราจบบริบูรณ์แล้วก็มันเหลืองาน <coughs> ตอนนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนสักประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวไว้เดี๋ยวมีมันจะมาวางท่ออยู่นะครับจะกลับมาวางท่ออยู่นะครับแต่ว่า ตอนนี้คือเราเดี๋ยวเราย้ายรถไป มันจะมีงานตัวนี้งานหนึ่งที่เป็นงานหลักเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เราไปทำงานหลักก่อนไหม เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปทำงานหลักก่อนดีกว่า ตัวใหญ่เลยนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่ามันจะทะลุหรือเปล่านะเอาตัวใหญ่ไป ทำงานหลักดิ เพราะว่างานหลักก็ ปรับปลอเหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะครับผม <laughs> แมปนู้นนะมันเสร็จไปแล้วนะครับผม โอเคใส่ไปจอ นี่แมปนู้นอ่ะมันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าแมปนี้มันยังไม่เสร็จเลยมันเหลืออีกกี่งานก็ไม่รู้เนี่ย 1 2เหลืออีก2งาน3งานนี่แหละนะครับผม3งานกับงานที่ทำอยู่เดี๋ยวย้ายตัวใหญ่ไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม ย้ายไปเลย มันจบแล้วสะเลิกไม่ได้นอกรอบแล้วนะครับผม มานะครับผม โอเคลาก่อนนะเจ้าสระน้อยของเราฮ่าฮ่าฉันจะไม่มีวันลาเด็ดขาดฮ่าฮ่า ไปแล้วไปเลย จะไม่มีวันลืมเจ้านะครับผมอันนี้รอยรถเราเดินมาเนี่ยคุณผู้ชม รอยรถเราเดินมานะครับผม ปึ๊บ ไปครับป้า ปึ๊บ เดี๋ยวเราเอาฝั่งนี้ขึ้นนะครับผม ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอ้โหได้ย้ายสักทีนะครับผมแม่โอ้โห เหลือจะเชื่อครับคุณผู้ชมครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเราได้ออกจากตรงนี้แล้วครับผมโอ้โห เราอยู่ตั้งนานเนาะ โอ้เราย้ายมาตั้งแต่วันแรกอะที่ DLC มา โอ้ ไปคุณผู้ชม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับได้ย้ายครับคุณผู้ชมครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเดี๋ยวผมทำงานในแมปนี้จบแล้วผมจะไปที่ประเทศนู้นยาวเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมต้องมานี่นะผมจะไปทำงานที่ประเทศนู้นยาวเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำตรงนี้จบก่อนอีก2ภารกิจนะครับผม เพราะว่าแมปนี้ไม่อัปเดตอะไรเลยนะครับผมแม่อัพแต่แมปนู้นนะแบบนู้นมีอัพนะแต่แบบนี้ไม่มีอัพอะไรเลยนะครับผม งงชิบหายนะครับ งงจ้าดงงมากๆงงมากๆงงมากๆเลยงงมากๆเลย ไปไปไป ไปครับไปขอยันเลี้ยวนะครับผมเยอะ โอ้เดี๋ยวงานตรงนี้เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวเอารถน่าจะเอา305มาช่วยไม่งั้นก็ JCB นะครับตรงนี้ โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชม เราได้ย้ายคุณผู้ชม เราออกจากนอกสถานที่ตรงนั้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมฝันไปหรือเปล่าครับ โอ้ผมฝันหรือเปล่าครับเนี่ยเฮ้ยมันไกลจังวะโอ้โห โอ้โห ดีนะผมไม่ไปตาม GPS อ่ะมึงไปคนเดียวเถอะ ไปคนเดียวเถอะ ไอ้บ้าเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหมุนวะ เฮ้ยเมื่อกี้มันหมุนน่ะ เอาเมื่อกี้มันหมุนน่ะ เมื่อกี้มันหมุนได้ไงวะ ฮะ เอาอยู่ไหนล่ะเอางานเราอยู่ไหนอ่ะอ๋อขวามือ เขาบอกว่าให้เอาของมาส่งอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเอาของมาลงก่อนแล้วกันนะโอเคตัด อ๋อมันไม่ใช่ของมันไม่ใช่ของมันเป็นเหล็กมันเป็นเหล็กอ๋อมันเป็นท่อนเหล็กโอเคจำได้ละ <coughs> จำได้ละมันเป็นท่อนเหล็ก ไม่รู้ว่าอันนี้จะบั๊กหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ เฮ้ยมันไม่ใช่บั๊กมันจะทะลุหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูนะครับผม ดูการโยกเลย เนี่ยตามจริงมันควรที่จะขุดได้นะครับเป็นอย่างเงี้ยมันควรที่จะขุดได้เนาะ แหมมันไม่ทำให้ขุดวะ เป็นหญ้าเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันควรที่จะทำให้แบบว่าทำได้เนาะแต่มันอันนี้เกมมันไม่ทำอ่ะ ไปไป นี่ครับเราต้องเอาท่อนเหล็ก3ท่อนนี้ไปนะครับผม มา ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า มันก็ไม่เท่าไหร่นะ มาถึงทำงานเลยครับคุณผู้ชม ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่เท่าไหร่ดิหว่า อุ้มได้ปะไหนดูดิโชว์ไปดิ โอ้โหได้อันเดียวโอ้โหไม่น่าจะได้หรอกคุณผู้ชมมันยาวเกินนะมันอุ้มยาก โอ้โหทะลุด้วยว่ะ ทะลุว่ะ ทะลุนะครับ อันนี้ไม่ดีนะครับผม เฮ้ยเขียวดิ เขียวดิ เขียวดิ นั่นแหละ อุ้ยมันขุดได้ด้วยเหรอ ขุดได้ด้วยโทษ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  อะไรวะเนี่ย โอ้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ซานี่มาตรงนี้คุณผู้ชม นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ซานี่มาตรงนี้เนี่ย มันก็เพิ่งมาเนาะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหให้ไปเอาอะไรอีกวะเนี่ย โอเคเขาให้เราไปเอาของโอเคเพราะฉะนั้น ตัด แล้วมันคือแผ่นอะไรเนี่ยโอ้ยแล้วอันนี้มันมาขวางทางได้ไงวะเนี่ยโอ้ตายแล้ว มาเดี๋ยวผมจะรีบทำรีบไปแล้วกันนะเพราะว่ารวบรัดตัดต่อเราแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ รวบรัดตัดต่อเราแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวทำจนจบมันจะโอ้โหไม่ไหวอ่ะ เยอะเกินนะครับ อ๋อมันคือพื้นเวทีนั่นแหละดูให้มันเป็นพื้นเวทีนั่นแหละ คือพื้นเวทีแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ โอเคครับ one two three ตัดแหมกลายเป็นหลังคาเลยเนาะ ไอ้บ้า โอ้โห ประกอบไงวะเนี่ย ถึงปะเนี่ยถึงปะเนี่ย สุดแล้ว ไม่ถึงแล้ว อะไรของพี่แกวะเนี่ยโอ้ ให้เคนตั้งพื้นก็ไม่ได้นะครับผม โอ้โหไอ้นั่นอยู่นู่นอีก อ่ะมากันไปครับตรงนี้ใส่ตรงนี้ครับผมแผ่นนี้ใส่ตรงนี้ แผ่นนู้นใส่ตรงนู้นแผ่นนี้ใส่ตรงนี้ตัดโอเคแล้วก็มีเสาบ้าบออีกนะครับคุณผู้ชมครับไปครับไปเอาเสามาอีกลุย เสาอะไรวะเนี่ยโอ้โห เสายาวนะครับ ใส่เสายาวไปอีกนะครับผม โอ้โห ตรง slope ตรงนี้ก็น่าจะเป็น เก้าอี้นั่งนะครับผม โอ้โหเสาบ้าเสาบออะไรไปเยอะจังวะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะ โอ้โหเอาได้แค่2อัน เวอร์แล้ว มันทะลุอ่ะคุณผู้ชมต้องไปเอา JCB มาว่ะ อันนี้ไม่ได้ว่ะ มันทะลุครับผม JCB จะไม่ทะลุนะครับ <coughs> เห็นไหมทะลุโอ้โห ไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้ว โอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับไม่ได้แล้วถ้าทะลุแบบนี้คือจบแล้วนะครับผม จบแล้วไปเอา JCB มาดีกว่านะครับสวัสดีครับ โอ้แย่เลย